สวัสดีครับมาดูรอบสี่ทีมสุดท้ายครับ ด้านหน้าเฟรมก็เป็นชุดพ่อทำครับเจอกับสุทธิพงษ์เกียรติชุดสีแดงครับ อาครับลงทัดบล็อกครับยกกลับมาเจ้าอาร์มซุปเปอร์เทน เต็มบล็อกครับลูกนี้โอ้โหสุดยอดฮะ ตัวใบสุดท้ายครับเพื่อจะเข้าไปชิงชนะเลิศครับ คู่นี้ฮะ ด้านหน้าเฟรมก็จะเป็น พ่อทำครับแบ็กก็จะเป็น พี เอส ราชบุรีนะฮะ ตัวเตะเป็นเจ้าอาร์มนครปฐมนะฮะตัวยกเป็นเจ้าเพฮะ
สี่เท่า
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสุทธิพงษ์เกียรติครับบอสกล้องนะฮะ คู่หน้าเป็นเจ้าอาร์มซูเปอร์เทนฮะ หาครับเปิดได้ครับ ยกมางี้ โอ้โหแก้ไขได้ดีครับลูกนี้ฮะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ
ห้าสี่
แต้มไปเลยครับห้าต่อสี่ครับมาดูเกมเสิร์ฟครับ บอลกองเสิร์ฟตัดยอดมาเจ้าอาร์มเปิด ยกมาอย่างนี้ โอ้ฮะ
ทำได้แต้ม
อาร์มนครปฐมเจอกับอาร์มซุปเปอร์เทนฮะ ความสดกับความเก่าครับ ฝั่งความสดก็จะเป็นเจ้าอาร์มซุปเปอร์เทนนะฮะ
ห้าเท่า พร้อมครับ ห้าเท่า
แต้มห้าเท่าครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับ เอสบ้านโป่งฮะอาจารย์เอสในนะฮะ เสิร์ฟฝ่าเท้าไปเอาเปิดหลังเท้าหลุดครับยกกลับมาอาร์มซุปเปอร์เทน เต็มบล็อกครับลูกนี้ครับโอ้โหฮะ
ทำได้แต้ม
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นงานเซปักตะกร้อวัดพระงามครับนะฮะของจังหวัดนครปฐมนะ
ห้าหก
แต้มห้าต่อหกครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับสุทธิพงษ์เกียรติฮะ เสิร์ฟทุบมาลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ
ทำได้แต้ม
ได้ครับโอเคครับวันที่สิบสองครับงานต่อไปครับที่โพหักนะฮะ ใช้ใบเขียวนะครับเป็นเซปักตะกร้อ กติกาสากลเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดให้ชมนะครับ
เจ็ดห้า
แต้มตอนนี้ครับเจ็ดต่อห้าครับ เสียเสิร์ฟไปลูกนี้อ่าลูกนี้ออกนะฮะ
เกียรติได้แต้ม หก เจ็ด
แต้มตอนนี้ครับหกต่อเจ็ดครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับสุทธิพงษ์เกียรติฮะ เสิร์ฟมาปั่นหยอดมาลูกนี้โอ้โหเป็นแต้มอีกแล้วฮะ
สุดยอดได้แต้ม
บอสกล้องนั่นเองนะฮะ เสิร์ฟดีจริงๆครับลูกปั่นหยอดนะ เป็น signature ประจำตัวเลยฮะ
หยุดครับ
เกมเสิร์ฟบุกดีทั้งคู่ครับบอกเลยครับ ปูนาล็อกกันยาวๆครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะนักกีฬากำลังเก็บตะกร้อครับไปแรงเกินฮะ
ขอบคุณมากครับ พร้อมครับ เจ็ดเท่า
แต้มตอนนี้ครับเจ็ดต่อเจ็ดครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับ พอทำครับปั่นหยอดไปลูกนี้ไม่ข้ามฮะ
สุรพงษ์เกียรติได้แต้ม แปดเจ็ด
แต้มตอนนี้ครับแปดต่อเจ็ดครับ มาดูเกมรับของพอทามครับ ตัดหยอดมาอีกแล้วครับอ้าวลูกนี้ครับ สุทธิพงษ์เกียรติไว้ครับลูกนี้ครับ โอ้โหลูกนี้ครับเป็นแต้มของสุทธิพงษ์เกียรติเลยนะฮะ
สุรพงษ์เกียรติได้แต้ม
เปิดล้นไปจังหวะนี้ครับ โดนลงโทษฮะ จานโป้งบอกแค่ประชาสัมพันธ์ของโปหักต่อเลย
สวัสดีครับ เจ็ดเก้า
แต้มเจ็ดต่อเก้าครับ พอทำตามอยู่แค่สองแต้มนะฮะ มาดูเกมเสิร์ฟครับไปอีกแล้วครับเอายังเปิดหลังเท้าด้วยครับยกมาอ้าวยกไปไหนครับแก้มาอย่างนี้ก็โดนลงโทษแน่นอนครับ เจ้าอามนครปฐมสอดตัวเตะเอาโดนเกี่ยวได้อยู่ครับ ยังเล่นได้อยู่นะครับ โอ้โห
สุรพงษ์เกียรติได้แต้ม
บล็อกดีฮะจังหวะนี้ฮะ
สวัสดีครับ
ฝั่งนู้นเกมรับดีจริงๆครับบอกเลยครับตัวยกฮะ
สิบเจ็ด
แต้มตอนนี้ครับสิบต่อเจ็ดครับ ตามไปสามแต้มนะครับสุทธิพงษ์เกียรติฮะ มาแล้วครับเรียบร้อยดีครับ
สุภเกียรติได้แต้ม
โอ้โหเสิร์ฟเอสเลยฮะ เดี๋ยวต่อด้วยงานราชดำเนินนะฮะพื้นยางสองสนามครับฟรีค่าสมัครโอ้โหครับบอกเลยครับพี่โป้งจัดเต็มครับ <laughs> ที่หนึ่งรับ ห้าพัน ที่สอง สามพัน ที่สาม สองพัน ที่สี่
เจ็ด
หนึ่งพันนะฮะ
สิบเอ็ด
กำหนดอายุเดี๋ยวรอเลยนะฮะ ใครที่ชอบ เซปักตะกร้อกติกาสากลนะฮะ
สุภเกียรติได้แต้ม หยุดครับ
เอาละครับพอทำขอเวลานอกนะครับ
ก็ทำขอเวลานอก
เดี๋ยวก็จะมีงานต่อรัวๆนะฮะเพราะว่า ฝ่ายจัดกำลังพิจารณานะครับหาสปอนเซอร์อยู่นะฮะ อ่าละครับทีมงานพ่อทำแก้เกมครับ มีซูเปอร์สตาร์มาด้วยนะฮะวันนี้ฮะ นี่ฮะซูเปอร์สตาร์ฮะเฟิร์สนครปฐมนะฮะ มายืน train อยู่ครับ
หมดเวลาครับ
อ่าครับมาชมกันต่อฮะเกมกำลังดูเดือดฮะ คู่นี้ใครชนะเข้าไปชิงชนะเลิศทันทีครับ
ลงสนามครับ สุภเกียรติส่ง พร้อม สิบสอง เจ็ด
อาจารย์เอสซ้ายสุดเอาแล้วฮะมาดูครับเกมเสิร์ฟดีทั้งคู่ฮะ อูนาทันกันแน่นอนครับเสิร์ฟตัดยอดมาเจ้าอาร์มเปิดฮะ ยกมาอย่างนี้อาร์มนครปฐมเอาแล้วฮะ
ทำได้แต้ม แปดสิบสอง
แปดต่อสิบสองครับ ตามอยู่สี่แต้มครับทีมของพ่อทำครับ อาครับยังเปิดได้ครับสุทธิพงษ์เกียรติยกมาอย่างนี้ลูกล้นฮะ
สุภเกียรติได้แต้ม
โอ้เจ้าอาร์มชิงจังหวะเตะก่อนเลยครับลูกนี้ฮะ เดี๋ยววันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดครับเจอกันที่สระบุรีนะครับเป็นเหลี่ยมแบ็คสี่สิบครับเสิร์ฟแปรท้ายคอร์ดนะมีบล็อกครับ
สิบสาม
รอรับชมกันได้นะครับช่วงนี้ฮะ
แปด
มาดูเกมเสิร์ฟครับสุทธิพงษ์เกียรติฮะ เสิร์ฟมาลูกนี้ไม่ข้ามครับ
ได้แต้ม
เจ้าอาร์ม เจ้าอาร์มอยู่ฝั่งเสื้อแดงครับ ฝั่งตรงข้ามครับ <laughs> กางเกงสีชมพูฮะ
เก้า สิบสาม
เก้าต่อสิบสามครับ มาดูเกมเสิร์ฟทีมพ่อทำฮะ ทีเอสบ้านโป่งฮะ เสิร์ฟมาลูกนี้อ่าครับตัวยกเปิดแล้วครับยกมาอย่างนี้ พ่วงครับลูกนี้ฮะ
ดี ถือว่าเกียรติได้แต้ม สิบสี่ เก้า
แต้มสิบสี่ต่อเก้าครับ อ่าครับมาดูเกมเสิร์ฟครับสุทธิพงษ์เกียรติไปทางไหนครับมาแล้วครับลงออกครับ
ทางได้แต้ม
ดูเดือดเกินคู่นี้ <laughs> อาพี่ไทยครับเมื่อกี้เจอกันเองครับต้องให้ชุดนี้เข้าไปแทนฮะ
สิบ สิบสี่
สิบต่อสิบสี่ครับ เอาละฮะจะเลือกไปตรงไหนครับ แต้มสำคัญครับลูกนี้ครับโอ้โหลูกนี้
ได้แต้ม
นี่เลยครับ เกมเสิร์ฟที่ไม่ธรรมดาครับ อาจารย์เอสนะฮะ เกมเสิร์ฟนี่ลงหัวกะโหลกเลยครับ เสิร์ฟดีเกิน
สิบสี่สิบเอ็ด
สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับเอาละฮะ ไวครับแต้มนี้ครับ สุทธิพงษ์เกียรติเสิร์ฟมาลูกนี้ออกครับเอาแล้วฮะ
ออก ได้แต้ม
กดดันแล้วฮะจังหวะนี้ฮะ
สิบสอง สิบสี่
สิบสองต่อสิบสี่ครับ <laughs> สิบสองต่อสิบสี่ครับเกมเสิร์ฟมาแล้วครับลูกนี้
ออก ถือว่าเกียรติได้แต้ม
อ้าวครับลูกนี้ออกฮะ โอ้โหครับ
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนแดน
เปลี่ยนแดนแล้วนะฮะ คู่นี้สุดตึงครับใครชนะเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมของ ผู้ใหญ่เล็กนะฮะ จากเมืองกาญนะฮะ
ลงสนามครับ
<laughs> อาจารย์เอสเอวหวานเจี๊ยบเอาแล้วครับ ด้านหน้าเฟรมก็เป็นสุทธิพงษ์เกียรตินะฮะ ตัวเตะเป็นเจ้าอาร์มซุปเปอร์เทนนะฮะ
พร้อมครับ
แบ็กก็จะเป็นบอสกองนครปฐมฮะ
สิบห้า สิบสอง
สิบห้าต่อสิบสองครับ กองเชียร์รอลุ้นกันเต็มเลยฮะตอนนี้ฮะ เสิร์ฟทุบไปแล้วครับอาครับจารย์เอสเปิดได้ครับยกมาสวยๆตรงนี้ เอาครับทัดบล็อกครับ บอสกองยกกลับไป โอ้โหเรียบร้อยดีครับ เจ้าอาร์มซุปเปอร์เทนเตะดีครับตรงนี้ทัดบล็อกแล้วก็เตะสวนกลับเลยฮะ นี่แหละฮะ พี่โป้งจะห้ามเบอร์สิบไหมสามสิบแต้มใช่พี่สามสิบแต้มเซตเดียวจบครับแต่ถ้ารอบชิงสองในสามนะฮะ อันนี้รอบสี่ทีมอยู่
สิบสองสิบหก
รอบหน้ารอบชิงก็ใช้สองในสามฮะ เสิร์ฟมาลูกนี้เอาแล้วครับ
สุภพงษ์เกียรติได้แต้ม สิบเจ็ด สิบสอง
แต้มตอนนี้ครับสิบเจ็ดต่อสิบสองครับ สุทธิพงษ์เขียนไว้ครับเสิร์ฟไปครับสายสุดอ่ายังเปิดได้ครับ โอ้โหเรียบร้อยดีครับแต้มนี้ครับเจ้าอาร์มแก้ไขครับ ติดตาข่ายฮะ
สิบสองสิบแปด
แต้มตอนนี้ครับสิบสองต่อสิบแปดครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับพอทำครับเสิร์ฟมาบอสกองเปิด ยกสวยๆอาร์มซุปเปอร์เทนโอ้โหฉีกซ้ายทันทีครับนี่แหละฮะ ดาวลุ่งมาแรงครับ
สิบเก้าสิบสอง
สิบเก้า สิบสองครับขยับไปอีกหนึ่งแต้มนะครับทีมงานสุทธิพงษ์เกียรติฮะ โอ้โหลูกนี้โดนแน่ฮะ ล้นมาอย่างนี้ครับยกไปอาร์มซุปเปอร์เทน นี่แหละฮะ
สุภพงษ์เกียรติได้แต้ม
เกมเสิร์ฟบอสกล้องครับนายจะติดกระดานเขียวครับเสิร์ฟดีเกิน ปั่นสวาดครับโอ้โหครับฝั่งตรงข้ามผวาแน่นอนฮะ ซีแอดมินครับสวัสดีอาจารย์โด้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูเกมเตะของบังโดชัยภูมินะฮะ
สิบสองยี่สิบ
สิบสองต่อยี่สิบครับ มาครับเกมรับของสุทธิพงษ์เกียรติครับ บอดกองเปิดสบายฮะ ยกจ่ายมาอาร์มซุปเปอร์เทนนี่นะฮะ
เรื่องเกียรติได้แต้ม
ความสดครับ พละกำลังดีมากจริงๆฮะ เสิร์ฟแบบนี้ <laughs> ดูเกมเสิร์ฟครับ
ยี่สิบเอ็ด สิบสอง
ปลุกดีครับเกมเสิร์ฟดีมากฮะ นี่ขนาดบอกไม่ได้ซ้อมนะฮะมาดูเกมเสิร์ฟฮะ ไปแล้วครับหยอดนรกโอ้โห
ได้แต้ม
ลูกนี้ <laughs> เวทเดียวกันเลยครับ งานพี่โป้งห้ามหรือเปล่าครับงานพี่โป้ง
สิบสาม ยี่สิบเอ็ด
สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดครับอ่าแล้วครับบอกอาร์มพี่แจ็คดูอยู่โอเคครับ เสิร์ฟโอ้โหลูกนี้มาแล้วครับนี่นะฮะ
ได้แต้ม
เกมเสิร์ฟดีทั้งคู่ครับผมบอกเลยฮะ ลูกเสิร์ฟตัดนี่คือไม่มีใครยอมใครฮะ เสิร์ฟลงหัวกะโหลกเลยฮะตรงนี้ฮะ
ยี่สิบเอ็ดสิบสี่
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ครับ สุทธิพงษ์เกียรติจะไปทางไหนครับไปครับเจ้าอาร์มครับ ยังยกได้อยู่ครับลูกนี้ โอ้โหมีทักบล็อก
ได้แต้ม สิบห้ายี่สิบเอ็ด
สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดครับเอาละฮะ มาเลยครับหยอดครับยังเปิดได้อยู่ครับยกหาครับไกลครับ โอ้โหลูกนี้ครับ
ได้แต้ม
ผู้หญิงทีมโอเคครับพี่จัดไปฮะ รับรองแบบนี้สนุกแน่นอนฮะ
ยี่สิบเอ็ด สิบหก
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับบอสกองฮะ ปั่นโยนมาอย่างนี้ไปหาตัวยกยังเปิดได้ครับยกมาอย่างนี้ โอ้โห
นักกี
ตีหัวเต็มบล็อกครับเรียบร้อยดีครับไม่ผ่านบล็อกครับ
เกียรติได้แต้ม
เจ้าอาร์มบล็อกดีจริงๆฮะจังหวะนี้ฮะ คืออ่านเกมดีมากครับอ่านว่าฝั่งตรงข้ามตีหัวแน่นอนฮะ โอเคครับผม เจอกันแน่นอนครับ มาชมกันต่อครับ
สิบหกยี่สิบสอง
สิบหกต่อยี่สิบสองครับพอทำจะแก้เกมยังไงฮะ มาดูเกมเสิร์ฟพีเอสครับปั่นหยอดมาอีกแล้วครับอาครับล้นไปฮะลูกนี้ ว่ายังไงครับแต้มนี้ฮะ โอ้โหเต็มบล็อกเจ้าอาร์มครับนี่แหละครับทีเด็ดครับ เกมบล็อกดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะฮะ บล็อกดีเตะดีโอ้โห นี่แหละครับอาร์มซูเปอร์เทนฮะ
พร้อมครับ
เอาละครับมาชมกันต่อครับ ช่วงปลายเซตครับอยู่ที่ความละเอียดฮะ ว่าใครจะดีกว่ากันฮะคู่นี้ฮะ
ยี่สิบสามสิบหก
ยี่สิบสามต่อสิบหกครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับสุทธิพงษ์เกียรติฮะ แบ็กจะไปที่ไหนครับไปครับเข้าช่องเลยครับลูกนี้ฮะ อ่าครับยกกลับมาแก้ไขโอ้โหลูกนี้ฮะ
เอาแต้ม
โอเคครับเดี๋ยวผมบอกให้พี่แป๊บนึงนะ ลูกนี้ถือว่าแก้ไขแล้วก็มีดวงด้วยนะฮะ ตัดหัวเน็ตมานิดเดียวครับ
สิบเจ็ด ยี่สิบสาม
สิบเจ็ดต่อยี่สิบสามครับ น้องมากับแฟนน้องฮะน้องอาร์มนะ โอ้โหนี่เลยครับดูครับอาร์มซูเปอร์เทนครับเตะฉลาดฮะ คือรู้ว่าบล็อกมาแน่นอนครับน้องเตะเตะตัดหลังทันทีฮะ ครบเครื่องตัวทำต้องแบบนี้ฮะ
ยี่สิบสี่ สิบเจ็ด
ยี่สิบสี่สิบเจ็ดครับ มาอีกแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยดีครับ
สุภเกียรติได้แต้ม
มาดูเกมเสิร์ฟเมื่อกี้ฮะตัดหยอดครับ ลงแค่หน้าเน็ตเลยนะฮะ
สิบเจ็ด ยี่สิบห้า
สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้าครับสวัสดีเจ้าแบงค์เลยนะครับเดินทางถึงบ้านหรือยังฮะ โอ้โหบอสกล้องเปิดหลุดครับจังหวะนี้ฮะ
แต้ม
เดี๋ยวไม่ดี
ยี่สิบห้าสิบแปด
ยี่สิบห้าต่อสิบแปดครับ โอ้โหเป็นแต้มเลยครับนี่แหละฮะ เกมเสิร์ฟดุดันฮะ โอ้โห เดี๋ยวไว้รอชมคลิปนะฮะ นักกีฬาท่านไหนที่มาทำการแข่งขันครับแอดมินได้ถ่ายไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวรอชมเลยฮะ มาชมกันต่อครับเกมตอนนี้ฮะ เอาแล้วครับ
สุดลงเกียรติได้แต้ม
สุทธิพงษ์เกียรติได้แต้มครับจังหวะนี้ฮะ
ยี่สิบเจ็ดสิบแปด
ยี่สิบเจ็ดต่อสิบแปดครับ สวัสดีครับเจ้านิดครับโอ้โหไม่มาเลยครับงานนี้ฮะ ยกมาเอาครับตรงนี้ เอาครับเต็มบล็อกครับดาบที่สองยกเอง แก้ไขได้ดีครับจังหวะนี้ฮะ
พลังได้แต้ม
นิดสุพรรณบุรีครับไม่เจอกันเลยนะฮะ อยากดูนิดเตยครับไม่ได้ชมเลยฮะช่วงนี้ฮะ
สิบเก้ายี่สิบเจ็ด
สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ดครับ อ่าครับโอ้โหยังยกได้อยู่ครับตรงนี้ล้นไปโดนลงโทษเลยครับจังหวะนี้ครับ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบครับเอานะฮะ โอ้โหหายเลยครับลูกนี้ฮะ เกมเสิร์ฟนี่คือทะลุ ทะลุช่องเลยฮะ
ยี่สิบยี่สิบแปด
ยี่สิบต่อยี่สิบแปดครับ โอ้โหเอาละฮะคืนแท่นแล้วครับเป็นสุทธิพงษ์เกียรติครับ อีกแต้มเดียวเพื่อจะไปรอบชิงชนะเลิศครับคู่นี้ฮะ
อีกแต้ม
โอเคน้องชาย
ยี่สิบเก้า ยี่สิบ
ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบครับแต้มเดียวเกมเพื่อจะไปรอบชิงชนะเลิศฮะสุทธิพงษ์เกียรติฮะ เสิร์ฟตัดยอดไปอาครับเจ้าอาร์ยังเปิดหลังเท้ายกมาอย่างนี้ เอาครับชัดบล็อกครับจังหวะนี้ โอ้โหทัดบล็อกอยู่ครับเจ้าอาร์มโซโล่เดียวเลยฮะตรงนี้ โอ้โหไปโดนลงโทษครับจังหวะนี้ฮะโอ้โห เหลือจะเชื่อฮะ เจอกันเจอกันสิบเจ็ด สิบเจ็ดใช่ไหมเจ็ดเจอโอเค
พี่อาร์ตกลับแล้ว
เจอกันน้องชายสิบเจ็ดเจอกันเจอกัน
ยี่สิบเก้า
เดี๋ยวผมไปหาเล่น เดี๋ยวผมไปหาเล่นเดี๋ยวผมไปหาเล่นไปล่างเราเสือกไม่ทัน
สิบเจ็ดนี่ของเรา
เขาเนี่ยขาหักนะดังเก้งนะขาหักนะเนี่ย
สิบเจ็ดนี่เป็นของเราไง
เอาพี่เกินไปวะ
เฮ้ย
พี่หมูเต้นายรู้
ใจสู้ เจอกันน้องชาย
พี่หมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลงเรื่องมาเยอะป่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ ตัวเตะแบบนี้บอสกล้องต้องอัดฉีดแล้วโอ้โหน่าจะอัดฉีดแล้วครับ ตัวเตะอัจฉริยะครับบอกเลยครับ
ยี่สิบเก้า
ครบเครื่องในตำแหน่งตัวทำฮะ สรีระอาจจะดูเล็กครับ เอาครับลูกนี้ครับเจ้าอาร์มยกเอง เอาครับทัดบล็อกครับยกกลับไปอาร์มซุปเปอร์เทนเต็มข้อเลยครับลูกนี้ครับ
ยี่สิบสอง
เอาครับจบเกมครับเป็นสุทธิพงษ์เกียรติครับเข้ารอบชิงชนะเลิศเจอกับผู้ใหญ่เล็กนะครับเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดให้ชมครับรอบชิงชนะเลิศนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ